สวัสดีครับผมมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขัน หมากฮอสออนไลน์นะครับ เราเป็นฝั่ง เดินหลังเออเดินก่อนนะครับ เราหมากคว่ำคู่แข่งขึ้นส่งห้าแต้ม คู่แข่งจะตัดข้าง ขึ้นไปเลย ตัดแน่นะครับ <laughs> ดูลักษณะอย่างนี้ก็คือ ตะแคงข้างมาแบบนี้ตัดแน่ครับ ตัดแน่นอน ขึ้นแบบนี้มา ตัดชัวร์ครับผมตัดชัวร์ มานี่ให้ลง ให้ลงมาหมายเลขยี่สิบสองเลย ไม่ลงนะครับ คู่แข่งไม่ลงไม่ลงไปนี่ ให้ลงมา ลงมานั้นแหละครับของชอบ คืออยากให้ลงมาอยู่แล้วมันจะได้เข้าแผนเรานะครับแต้มนี้ มันจะได้เข้าแผนเรา หลอกให้ลงอีกครั้งหนึ่ง ลงมาอีกรอบหนึ่งยี่สิบหก เพื่อมาเข้าฮอต <coughs> เขารู้เพราะว่าเราจะเดิน สิบเก้า สิบห้าเขาเลยไม่มานะครับ ทีนี้เราก็ มาอีกรอบหนึ่ง รอจังหวะอีก นะต้องมานะครับเพราะว่าเขาไปหกไปเก้าไม่ได้โดนสิบแปด สิบห้าเขาเลยจำเป็นต้องมานะครับ พอมาก็โดนอย่างที่ผมวางแผนไว้นะครับ เราวางแผนไว้แล้วนะครับแต้มนี้ไม่ใช่ว่าเรา บังเอิญนะครับแต้มนี้โอเค เข้ากินปุ๊บก็ ลั่นเลยมือลั่นเลยทีนี้ อ่าเรียบร้อยนะครับแต้มนี้ <coughs> มาเกมที่สองครับผม เกมที่สองมานี่ก็ขึ้นไป มานี่ก็ ขึ้นไป มานี่ก็ ขึ้นไป มานี่ก็ขึ้นไป มานี่ก็ ขึ้นไป อ่าอีปุ่มนะครับเจอปุ่มนะเจอปุ่ม ตามสไตล์เรานะครับขึ้นมา ขึ้นมา มานี่ ไม่ยอมต่อนะครับไม่ยอมต่อไม่ยอมต่อ ขึ้นนี่ ไม่ยอมต่อ มานี่ ไปนี่ โอเคขึ้นกินไปนี่ ลงมา ขึ้นนี่หลอกหลอกอีกทีนึง ไม่มานะครับ ถ้าถ้าเขาเดินสิบแปด สิบห้าเราจะเดิน สิบสาม สิบเจ็ดนะแต่พอดีเขาน่าจะรู้นะครับคู่แข่งคนนี้ น่าจะรู้ โอเค ไม่งั้นโดนแน่ครับเมื่อกี้เนี่ยถ้าเดินมาอย่างเงี้ยโดนแน่ครับ แต่ตัวนี้มันเลยจังหวะมาแล้วนะครับ มันเลยจุดมาแล้ว ให้เรากิน ให้เรากิน แบ่งออกมาทางนี้ ขึ้นไปทางนี้ มานี่ ไปนี่ครับ เรียบร้อยคู่แข่งยอมแพ้ครับผม คือเขาจะโดนต่อสองทั้งหมดนะครับ จริงๆผมไม่อยากให้ยอมแพ้อย่างนี้หรอก เอาละครับขออนุญาตเปลี่ยนกระดานแป๊บนึงเปลี่ยนสีกระดานนะครับ เพื่อที่พื้นจะได้เหมือนกันนะครับ อ้าวกองโจร ขึ้นไป ขึ้นมาเฮ้ย มีกองโจรแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> เข้ามาอย่างนี้เหรอเอาเข้ากินสิ เชื้อเชิญขนาดนี้นะเออเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เดินมั่วเหรอ ใช่ไหม ไม่รู้นะผมไม่รู้เหมือนกันท่านผู้ชมผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เล่นหมากฮอตมาหลายปีก็เพิ่งเคยเห็นแต้มนี้นะครับ ขึ้นไป ขึ้นมานี่ จู่ๆเดินขึ้นมาให้กัน เบียดกิน ขึ้นมาส่งนี้ ต่อไปบังคับเข้าฮอตดีกว่า เราจะไปบีบเขาฮอตสิบแปด ยี่สิบสองเขาอาจจะต่อไว้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม อย่าบอกนะว่าไม่ต่อ <laughs> ต่อสิเออถ้ามันไม่ต่อเนี่ยมันเกินไปแล้วนะ <laughs> มันเลยดีแล้วงั้น ถ้าไม่ต่อนี่ถือว่าแย่มากนะครับ ขึ้นไป มานี่ เบียดเข้าไปหนี อันนี้เราได้เปรียบแล้วครับทีนี้ เราได้เปรียบแล้ว เข้ากินหนึ่งตัว กินไป กินมา อืม หนี ไปนี่ ขึ้นไป ไป อืม เราเดินก่อนบ้างครับกระดานนี้ เกิดเดินเดินก่อนบ้าง <coughs> ขึ้นมานี่เฮ้อ คนนี้เดินมั่วนี่วะเนี่ย <laughs> อะไรเนาะนี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจอยังไงเนาะเนี่ย เจอมั่วเนี่ย โอเค ไม่ ไม่เห็นด้วยที่จะเดินทรงประเภทอย่างนี้นะครับ ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ไม่มีแบบแผนเลยนะครับผม แต่อาจจะเป็นสไตล์เขาก็ได้เนาะ ว่าไม่ได้นะครับ ว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้ อาจจะเป็นสไตล์การเล่นของเขาก็ได้ เราก็อย่าพึ่งไปอันนี้ เขาอาจจะมีดี ขึ้นมาแล้ว แต่เขาก็ทรงดีนะ แต่ว่าไปเสียตรงที่ว่าไปต่อไปเดินให้กินฟรีอย่างเงี้ยครับ มันเสียทรงหมากนะครับ เหมือนหมากมันหายไปเฉยๆนะครับ มันไม่น่าจะต้องไปเดินให้กินฟรี หรือเดินไปต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เจ็ดเท่ากัน โอเค แต่หมากมันเสียทรง มันไม่อยู่ใน ในจุดที่มันควรอยู่ ไปนี่ครับ เอาละครับ ประชิด ประชิดเรามาแล้ว ไปนี่ ประชิดเรามาแล้ว ขึ้นหนีเราทรงนี้ เราก็ต้องไปเข้าฮอตแล้วเนาะ งานนี้ มานี่ เข้ากินฟรีหนึ่งตัว กินแล้วครับงานนี้ กินอีกครับ อืม ไปนี่ ไปนี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย มาครับผม คู่ที่สามนะครับ คู่ที่สามเอาแล้ว ขึ้นมาทรงนี้อีกแล้ว <laughs> ไม่รู้ไปเรียนจากไหนมาขึ้นทรงนี้ เอ้า ขึ้นทรงนี้ <coughs> มานี่ ขึ้นมานี่ ไปครับผม เป็นปุ้ม เป็นปุ้ม มานี่ ขึ้นมาทรงนี้ ไปครับ มานี่ แบกเข้าไป แบกนะครับ ไม่ใช่ดอเด็กนะ <laughs> อย่าไปฟังผิดนะครับ ไปฟังผิด บอใบไม้นะครับ โอเค เดินให้กินหนึ่งตัว กินคืน บังคับต่อสองนะครับ อืม เขาเดินให้กินแล้วเขาเดินข้างล่างนะครับ โอเค เอาละครับ โอเค โอเค ขึ้นไป หนุนไป ให้กินฟรีหนึ่งตัว ให้กินฟรีไปเลย มานี่สองแลกหนึ่งเนาะสิบสิบสี่ แล้วเราจะกินตัวไปไหนดี กินไปสายยาวก็ได้ เพื่อว่าที่จะให้กินอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ กินฟรีอีกหนึ่งตัว มานี่ก็ ไปเลยครับ ตัวนี้กินไปทางนี้เอ้าไม่ตรงแผนในงานนี้ มานี่ครับ เข้าออกมานี่ ถอยหลังเตรียมต่อ เตรียมค่าฮอตพูดง่ายๆ ก็ค่าฮอตก็จบนะครับไม่ต้องไปอะไรมาก ไป เข้า ไป โอเค เราเดินก่อนบ้างครับงานนี้เขาจะตัดหน้าตัดเลย ไม่ตัดหรือตัดอีกจังหวะหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันไม่ตัดนะครับผม โอ้ยไม่รู้ขึ้นอะไร <laughs> ขึ้นหมากอะไรกันโน้นี่เนาะ อู้อะไรไม่รู้นี่จานผีนี่ เขาเรียกจานผีหรือเปล่าแต้มนี้นะ มานี่ ไปทรงนี้ มานี่ก็ต่อไปซะเข้าฮอตนะครับผม ไปเลยทะลุเข้าฮอต ต่อไป ขึ้นมานี่ก็เข้าฮอตไปกินได้ไหม เข้าฮอตกินไปเลย ขึ้นมานี่แหละ ต่อไปนี่ กินมาทางนี้ ดักทางหน้านี้เพราะว่าเขาไม่อยากให้เรากินสองนะครับเขาเลยกินมาทางนี้ ตัวนี้มานี่ จับกินฟรี ขึ้นนี่ก็ จับนี่ หนีมานี่ ไปนี่ จับกินสอง หนึ่ง สอง ไป เรียบร้อยครับ